แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับทางไทยโพสต์เองนะครับก็มีสัมภาษณ์พิเศษครับคุณ
ค่ะ
ดำรงพุฒตาลพี่เอครับที่ปรึกษาประธานรัฐสภากิตติมศักดิ์นะครับกล่าวถึงการเขาบอกว่าออกมาตำหนิเรื่องของการทำงานขององค์การสหประชาชาติครับที่ยังขาดบทบาทที่ชัดเจนในการยับยั้งสงครามและมองไปถึงบทบาทของผู้นำสหรัฐในอนาคตนะบอกว่าคุณดำรงมองว่าถ้าคุณโดนัลด์ทรัมป์ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐเนี่ยก็อาจจะสร้างแรงกระเพื่อมในสงครามตะวันออกกลางมากขึ้นไปติดตามจากเรื่องนี้จากการสัมภาษณ์ครับ
อืม อืม
เรื่องนี้นี่ พูดลำบากครับ ถ้าเราขอก็คือขอให้สงครามมันยุติ ผมไม่เข้าใจว่าณ วินาทีนี้เนี่ย ทำไมมนุษย์มันยังฆ่ากันอยู่ได้ ถ้าเป็นมนุษย์ยุคก่อนมนุษย์ยุคหิน ยุค หาอาณานิคมอะไรนั้นก็อย่างหนึ่งแต่เนี่ยมนุษย์ก็มีความเจริญทางเทคโนโลยีแต่ว่าทาง ศีลธรรมคุณธรรมเนี่ยมันด้อยมัน ฆ่าคนเอาระเบิดไปทิ้ง ไปยิงเอาปืนไปยิง เอาโดรนไปทำลายอาคารบ้านเรือน อย่างท่านประธานาธิบดีโจไบเดนก็ออกมาพูดวันก่อนพูดว่า ก็ไม่ได้ตำหนิอะไรที่อิสราเอลจะโจมตีอิหร่าน เอ๊ะเราฟังให้ท้ายหรือเปล่าเนี่ยแต่บอกว่าถ้าจะโจมตีให้โจมตีโรงงานผลิตอาวุธนิวเคลียร์ ทั้งที่อเมริกาที่มีโรงงานผลิตอาวุธนิวเคลียร์เนี่ย น่าจะมากที่สุดในโลกนะครับ ผมจะแสดงความคิดเห็นไม่ใช่เพราะผมเป็นมุสลิมแต่ผมแสดงความคิดเห็นเพราะผมเป็นมนุษย์ เพราะผมเป็นคนนะฮะ ผมไม่เข้าใจและผมตำหนิอย่างชัดเจนว่า องค์การสหประชาชาติเนี่ยอายุตั้งขึ้นมาก็พอตอนที่ผมเกิดนะฮะอายุก็จะ80 ปีแล้วเนี่ยแต่ก็ไม่เห็นมีผลงาน โดดเด่นอะไรในการช่วยเหลือ การถูกทำร้ายการลบราฆ่าฟันกันได้ อิสราเอลก็ โจมตี กลุ่มชาวอาหรับชาวปาเลสไตน์ชาวฮามาส อย่างรุนแรงและก็ทำให้คนตายคนแก่เด็กเนี่ยตายเป็นสัก 40,000 คนแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ไม่เข้าใจว่านายเนทันยาฮูเนี่ยก็ดันทุรังไม่ฟังใคร ไม่ฟังเสียงคัดค้าน ตั้งหน้าตั้งตาที่จะเผด็จศึก ถ้าถามว่ากังวลไหม เราก็กังวลที่เมื่อวันก่อนยังพูดกับภรรยาเลยว่านี่นะเราอยู่ บ้านเราเนี่ยแค่ฝนตกน้ำท่วมเราก็เดือดร้อนกันจะตายอยู่แล้วแต่คนที่เขาอยู่ ในกลุ่มที่โดนพวกยิวโจมตีเนี่ย ไหนจะไม่มีจะกิน อยู่ยาก็ไม่มี ลูกพ่อแม่พลัดพรากจากกันอยู่ใน ไม่บ้านตัวเองก็ไม่ได้อยู่หลบๆซ่อนๆเนี่ย มันเดือดร้อนมันลำบากนะ ที่กังวลต่อไปคือกลัวหลังจากวันที่4พฤศจิกายนแล้วเนี่ยในโดนัลด์ทรัมป์ถ้าเกิดแกได้เป็นประธานาธิบดีนะ ไม่รู้ว่าแกจะมีลูกบ้าอะไร แกบอกแกจะสกัดสงครามได้อันนี้มองในแง่ทั่วไป ถ้ามองในแง่ของคนเป็นมุสลิมก็ต้องขอให้พระผู้เป็นเจ้า เมตตาให้ สงครามยุติ ให้มนุษย์ได้ มี อิสระเสรีภาพ สวัสดิภาพ ภราดรภาพ